เทคโนโลยี CAE คืออะไร CAE เป็นเทคโนโลยีการออกแบบทางวิศวกรรมเสมือนจริง ใช้วิเคราะห์ลักษณะของผลิตภัณฑ์ได้ล่วงหน้า เพื่อทำการจำลองเสมือนผลิตภัณฑ์จริง ให้สมบูรณ์แบบที่สุดก่อนที่จะนำไปผลิต ทำให้สามารถลดเวลาและค่าใช้จ่ายได้อย่างมหาศาล CAE ที่อยู่รอบตัวเรา เช่น การใช้กับการจำลองการผลิตรถยนต์ ใช้วิเคราะห์ระบบการสั่นสะเทือนต่างๆ ภายในรถยนต์ โดยจำลองให้เคลื่อนที่ในสภาพแวดล้อมต่างๆ วิเคราะห์การเคลื่อนที่ จำลองระบบกลไกการเคลื่อนที่ทางกล โดยไม่จำเป็นต้องสร้างของจริงขึ้นมาก่อน สามารถสร้างแบบจำลองการเคลื่อนที่ที่มีความซับซ้อนสูงได้ ก่อนที่จะนำไปผลิตออกสู่ตลาด และนอกจากนี้ยังสามารถนำ CAE ไปใช้ในงานอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น การก่อสร้าง ปิโตรเคมี ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ และอื่นๆ อีกมากมาย ทางศูนย์ปัญญาประดิษฐ์เพื่ออุตสาหกรรม วิทยาลัยเทคนิคชลบุรี หรือ ซี ที ซี ไอ เอ ไอ Center มีเป้าหมายในการพัฒนาทักษะบุคลากรด้านอุตสาหกรรม บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนนักศึกษา ให้เป็นฝีมือแรงงานที่มีสมรรถนะสูง เข้าสู่ตลาดแรงงานโลก ตามแนวทางการผลักดันของประเทศให้เป็น Thailand สี่จุดศูนย์ และในวันนี้ทาง ซี ที ซี ไอ เอ ไอ Center ได้มีการจัดตั้งโครงการอบรมยกระดับเทคโนโลยี การออกแบบวิศวกรรมเสมือนจริง CAE ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกเจ็ด ผ่านช่องทาง Zoom ให้แก่บุคลากรและผู้ที่สนใจ จากวิทยากรมากความสามารถอย่างศาสตราจารย์ดรปราโมทเนชะอัมภัย อดีต Senior Aero Engineer องค์การอวกาศนาซาและปัจจุบันเป็นศาสตราจารย์ระดับ สิบเอ็ด ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ และดรเศรษฐวัฒน์สุจริตภวัสกุล วิศวกรอาวุโส ห้องปฏิบัติการคำนวณทางวิศวกรรม เอ็ม เทค ผู้มากประสบการณ์ทางด้าน CAE มากว่า ยี่สิบ ปี สามารถลงทะเบียนอบรมได้แล้วตั้งแต่วันนี้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร ศูนย์ เก้า หก หก สาม หก ห้า สาม หก สอง หรือทางเพจ Facebook ศูนย์ปัญญาประดิษฐ์เพื่ออุตสาหกรรม วิทยาลัยเทคนิคชลบุรี แล้วพบกัน